สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับคอนเทนต์ใกล้ๆศึกใหญ่ รอบนี้เป็นคิวของศึก Hell in a Cell ที่ตามปกติแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม แต่ปีนี้มาแปลกเลื่อนมาจัดในเดือนมิถุนายนซะงั้น หนึ่งในเหตุผลก็คงเป็นในแง่ของเนื้อเรื่องที่กำลังเข้มข้นในหลายคู่ จนอาจต้องใช้กรงเหล็ก Hell in a Cell เป็นแมตช์ยุติความบาดหมางที่สะสมกันมา ย้อนความเป็นมาเป็นไปกันสักนิดนะครับ แมตช์ Hell in a Cell เกิดขึ้นครั้งแรกในศึก Bad Blood ปี เก้าสิบเจ็ด เป็นการเจอกันระหว่าง Shawn Michaels กับ The Undertaker ที่วันนั้นป่าชอนโดน The Undertaker ยำใหญ่ใส่สารพัดทำเอาแฟนๆถูกอกถูกใจแมตช์นี้กันยกใหญ่ ก็เลยได้รับความนิยมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าแมตช์ Hell in a Cell มักจะเอาไว้ใช้กับเนื้อเรื่องที่แค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ดังนั้นรับประกันได้เลยว่าการปล้ำจะต้องออกมาดุเดือดอย่างแน่นอน แม้ว่า Hell in a Cell จะเป็นแมตช์ที่เป็นกติกาพิเศษอยู่แล้วนะครับ แต่ในอดีตที่ผ่านมาก็มีอยู่เหมือนกัน ที่มีการเพิ่มกติกาพิเศษซ้อนเข้าไปอีก เพื่อทำให้แมตช์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเข้ากับบริบทของเนื้อเรื่องณเวลานั้น แถมยังทำให้เกิดความแปลกใหม่อีกด้วยครับ และนี่คือ ห้า แมตช์ Hell in a Cell สุดแปลกในประวัติศาสตร์ครับโรมันเรนกับ Jey Uso ใน I Quit Match เริ่มต้นด้วยแมตช์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วกันนะครับ คือแมตช์ระหว่างโรมันเรนแชมป์ Universal ที่เพิ่งจะ return กลับมาในศึก SummerSlam สองพันยี่สิบ กับผู้ท้าชิงซึ่งเป็นพยาธิของท่านอย่าง Jey Uso ที่ปกติเป็นแค่นักมวยปล้ำในลีก tag team แต่มาได้โอกาสชิงแชมป์เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยส่งเหลือเกิน โดยก่อนหน้านี้เจก็เพิ่งจะแพ้ท่านมาในศึก Clash of Champion แต่ในเมื่อความบาดหมางที่มียังยุติกันไม่ได้ ก็เลยต้องให้ Hell in a Cell เป็นตัวช่วยกันล่ะครับ ผลการปล้ำที่ออกมาก็ไม่เกินคาด เป็นท่านหัวหน้าเผ่าที่จัดยำให้พยาธิของท่านไปชุดใหญ่ แต่ต่อให้กระทืบยังไงก็ไม่ยอมพูด I quit สักที จนจิมมี่ฝาแฝดของเจที่กำลังบาดเจ็บทนดูต่อไปไม่ไหว ก็เลยต้องออกมาขอร้องให้ท่านเห็นแก่ความเป็นครอบครัว ท่านเห็นดังนั้นก็ถึงกับน้ำตาลื้น แต่พอจิมมี่เผลอก็โดนจับใส่กิโยติน choke ซะคอแทบหลุด เจทนเห็นฝาแฝดตกเป็นตัวประกันไม่ได้ก็เลยยอมพูดว่า I quit เพื่อให้ท่านชนะไปแบบสมใจอยาก โรมันเรนก็เลยถูกสถาปนาเป็นท่านหัวหน้าเผ่ามานับตั้งแต่นั้นครับ John Cena ปะทะ Alberto Del Rio และ CM Punk ในแมตช์สามเศร้า เริ่มต้นเนี่ยเป็น Alberto Del Rio ที่ออกมาใช้กระเป๋า Money in the Bank กับ CM Punk ในศึก SummerSlam ทำให้ได้แชมป์ WWE มาครอง แต่หลังจากนั้นก็มาเสียไปให้กับ John Cena ในศึก Night of Champions และในเมื่อมันอีรุงตุงนางกันซะเหลือเกิน ทั้งสามคนก็เลยต้องมาลงเอยกันในกรงเหล็ก Hell in a Cell ซึ่งเป็นแมตช์ Hell in a Cell แบบสามเศร้าครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์จนถึงตอนนี้ครับ ผลการปล้ำเป็นเดลริโอที่กลับมาเป็นแชมป์ได้อีกรอบ หลังใช้ท่อนเหล็กหวดใส่ CM Punk และกดนับสาม แต่ความชุลมุนวุ่นวายของแมตช์นี้ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะครับ พอแมตช์จบลงเดอะมิสกับอาร์ทูธก็ขึ้นมาป่วนบนเวที กระทืบนักมวยปล้ำทั้งสามรายที่เพิ่งจะปล้ำกันไปสมอบกระแตตุ๋ย โดยไม่ลืมที่จะแถมให้กรรมการแล้วก็ตากล้องด้วย Triple H ที่คุมรายการก็เลยต้องออกมาจัดการความวุ่นวายที่เกิดขึ้น พอเจ้าหน้าที่ช่วยกันเปิดประตูกรงได้สำเร็จ พี่ลูกเขยก็เลยจัดการกระทืบสั่งสอนทั้งเดอะมิสแล้วก็อาร์ทูธก่อนเจ้าหน้าที่จะลากตัวออกไปพร้อมกุญแจมือ D-Generation X กับตระกูลแม็กแมนและ The Big Show ใน Handicap Match หลัง WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบสอง จบลงป้าป่าวินกับอาติเชนก็ตามจองเวรจองกรรมกับ Shawn Michaels ไม่จบไม่สิ้น ภายหลังก็แถม Triple H ด้วยอีกคนหนึ่ง ส่งผลให้ป๋าชอนกับพี่ลูกเขยเลยกลับมารวมทีม D-Generation X กันอีกครั้ง ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันหก หลังจากที่ Triple H กำลังโดนแก๊ง Spirit Squad ยำใหญ่ ทำเอาแฟนๆในวันนั้นกรี๊ดแต๋วแตกกันเป็นแถว หลังจากนั้นป้าป๋าและอาติก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อทำลายล้าง DX และด้วยความแค้นที่มีกันมาอย่างยาวนาน ถ้าจะให้เจอกันในแมตช์ธรรมดาก็คงจะไม่พอแล้วล่ะครับ เลยต้องใช้บริการกรงเหล็ก Hell in a Cell กันอีกละ แต่ลำพังแค่สองพ่อลูกตระกูลแม็กแมนก็คงไม่มีปัญญาไปทำอะไรนักมวยปล้ำระดับท็อปสองคนได้แน่ๆ ดังนั้นป๋าวินและอาติจึงไปเอา Big Show มาร่วมด้วยช่วยกัน กลายเป็นแมตช์ Hell in a Cell แบบ handicap match ในศึก Unforgiven ปี สองพันหก หลังละเลงเลือดกันจนสาแก่ใจราว ยี่สิบห้า นาที ก็เป็น DX ที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ส่วนไฮไลท์สำคัญก็คงเป็นในช่วงท้าย ที่ป๋าวินโดนแก๊ง DX ลากหน้าไปซุกก้น Big Show และต่อด้วย Sweet Chin Music กับค้อนปอน เอาซะป๋าเนี่ยหายซ่าไปเลย แล้วก็เป็นการจบเนื้อเรื่องไปในตัวด้วยครับ The Undertaker กับ Triple H โดยมี Shawn Michaels เป็นกรรมการพิเศษ ย้อนกลับไปก่อนหน้าเรื่องราวในข้อนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด The Undertaker ยืดสถิติไร้พ่ายออกไปได้อีกครั้ง หลังเอาชนะ Triple H ไปแบบทุลักทุเลสุดๆ คือคนแพ้ในเดินกลับเข้าหลังเวทีได้ด้วยตัวเอง แต่คนชนะต้องเรียกมูลนิธิออกมาดูอาการ หลังจากนั้น หนึ่ง ปีในช่วง Road to WrestleMania The Undertaker ก็ออกมาเผชิญหน้ากับ Triple H บนเวที เพื่อสื่อว่าถ้าแน่จริงมาไฟกันอีกรอบปะล่ะ ให้ข้าได้ล้างอายจากปีที่แล้วหน่อย พอถึงจะชนะแต่กลับนอนซะสิ้นสภาพ เดือดร้อนทีมงานต้องมาหามขึ้นเปล ทีแรกเนี่ย Triple H ก็เล่นตัวบอกปฏิเสธ แต่หลังจากนั้นก็เปลี่ยนใจ และเพื่อการันตีว่าความเดือดใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบแปด จะมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว The Undertaker กับ Triple H เลยต้องเจอกันในแมตช์ Hell in a Cell โดยมีชอนมิตชัยไมเคิลเพื่อนซี้ของพี่ลูกเขยเป็นกรรมการพิเศษด้วย นี่เป็นหนึ่งในแมตช์ที่ The Undertaker เจียนอยู่เจียนไป ทำท่าจะเสียสถิติซะให้ได้ หนึ่งในจังหวะที่ทำเอาแฟนๆเสียวแวบไปตามๆกัน คือจังหวะที่ The Undertaker โดน combo จากทีม DX เริ่มจากโดนกรรมการพิเศษอย่างป๋าชอน Sweet Chin Music เข้าเต็มคาง หลังจากนั้นก็โดน Triple H ใส่ Pedigree แบบต่อเนื่อง แต่ป๋าก็ยกไหล่ได้ทันแบบหวุดหวิดจัดๆ สุดท้ายเป็น The Undertaker ที่เอาชนะ Triple H ใน WrestleMania เป็นรอบที่ สาม ได้สำเร็จ ส่วนป๋าชอนก็ไม่รู้ว่าติดใจหรือร้อนเงินนะครับ ปีถัดมาเลยรับจ็อบเป็นกรรมการพิเศษในแมตช์ Hell in a Cell เหมือนเดิม ในแมตช์ระหว่าง Daniel Bryan กับ Randy Orton ครับ Kurt Angle ปะทะ The Undertaker The Rock Triple H Stone Cold Steve Austin และ Rikishi ในแมตช์ Hell in a Cell หกเศร้า นี่คือแมตช์ Hell in a Cell ที่โด่งดังที่สุดแมตช์หนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะครับ โดยเกิดขึ้นในศึกอาร์มาเกดดอนปี สองพัน เป็นแมตช์ที่รวมนักมวยปล้ำแถวหน้าในยุค Attitude ไว้แทบจะทั้งหมด ส่วนที่มาที่ไปถ้าให้เล่าบอกเลยว่ายาวจัด เพราะนักมวยปล้ำทั้ง หก คนต่างก็มีความแค้น มีเรื่องราวพัวพันกันจนอีรุงตุงนัง มิกโฟลีที่เป็น commissioner ณเวลานั้น เลยบอกว่าถ้ามันวุ่นวายกันนักแล้วก็งั้น fight พร้อมๆกันทีเดียวให้มันรู้เรื่องรู้ราวกันไปเลย ในแมตช์ Hell in a Cell หกเศร้าโดยมีแชมป์ WWE เป็นเดิมพันด้วย ซึ่งป๋าวินก็พยายามขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้แมตช์นี้เกิดขึ้น แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล พอแมตช์เริ่มขึ้นทั้ง หก คนก็ซัดกันนัว เป็น Hell in a Cell ที่ไม่ได้ละเลงเลือดสักเท่าไหร่นะครับ มีแค่พอเป็นน้ำจิ้มแบบพอไม่ให้เสียคอนเซปต์แมตช์ ส่วนไฮไลท์ที่สุดของแมตช์นี้คงเป็นช็อตไหนไปไม่ได้ นอกจากช็อตที่ The Undertaker จัดการ จะเรียกว่ายังไงดี chokeslam ริกิชิได้ไหม ลงมาจากหลังคากรง จนหล่นมาบนกระบะของรถบรรทุก คือถ้าเป็นกระบะเปล่าๆคงหามส่งวัดไปแล้วแหละ แต่ที่หลังกระบะมันมีเศษไม้กองเบ้อเร่อกองอยู่ด้วย ก็เลยเป็นการหล่นแบบนุ่มนวลพอประมาณ ท้ายแมตช์เป็น Kurt Angle ที่กระเสือกกระสนมากด The Rock ด้วยปลายนิ้ว ทำให้ชนะป้องกันแชมป์ WWE เอาไว้ได้ แต่นั้นยังไม่ท้ายที่สุดนะครับ เพราะเป็น Stone Cold ที่จัดการมอบ Stunner ให้กับผู้ชนะปิดโชว์ ส่งคนดูกลับบ้านอย่างมีความสุข และนี่คือ ห้า แมตช์ Hell in a Cell สุดแปลกในประวัติศาสตร์ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ใครมีแมตช์ Hell in a Cell แมตช์ไหนที่ประทับใจก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้ แล้วอย่าลืมนะครับ ศึก Hell in a Cell ในปีนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ถ้าใครไม่ติดอะไรก็อย่าลืมชมกันละ ผมว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะ เพราะ WWE กำลังจะกลับมาทำโชว์แบบมีผู้ชมในสนามแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ